อ๋อ เคยรู้สึกไหมคะ เวลาคุยกับใครบางคนแล้วแบบเหมือนโลกทั้งใบมันหมุนรอบตัวเขาคนเดียวเลย
อ่าใช่ใช่ครับ เรื่องตัวเองนี่ต้องมาก่อน ต้องสำคัญสุด ต้องด่วนสุดตลอด
ใช่ค่ะ แล้วเรื่องของเรานี่ เออเหมือนเป็นเรื่องรองไปเลยทันที
ครับ บทความที่เราจะคุยกันวันนี้เขามีคำเรียกคนกลุ่มนี้นะครับ น่าสนใจดี เขาเรียกว่า emotional vampire
Emotional vampire แวมไพร์ทางอารมณ์
ใช่ครับ หรือบางทีก็ energy vampire ก็คือแวมไพร์พลังงาน อืม คล้ายๆแวมไพร์ดูดเลือดเลย แต่สิ่งที่คนกลุ่มนี้ดูดไปคือ คือพลังงานทางอารมณ์
พลังงานทางอารมณ์
ครับ ความสนใจความใส่ใจจากคนรอบข้างนี่แหละครับ เป็นเหมือนอาหารของเขาทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยรู้สึกเหมือนโดนสูบพลังงานออกไป จนหมดแรง
โห นึกภาพตามแล้วชัดเลยค่ะ มันจะมีเพื่อนบางคนเนอะที่แบบพอเจอหน้ากันปุ๊บ ต้องเล่าแต่เรื่องตัวเอง พอเราจะเริ่มเล่าเรื่องของเราบ้าง
อ่าฮะ
ก็ดูเหมือน เออสนใจแบบผ่านๆไปงั้น
ใช่ใช่หรืออย่างญาติบางคนที่แบบถ้าเราไม่สามารถพุ่งเข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้ทันทีทันใด
ๆ ข้างบ้านที่แบบ โอ๊ยปัญหาเรานี่เล็กน้อยมาก เทียบกับเรื่องลูกชายเขาไม่ได้เลย
ครับ หรือแม้แต่ในที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานบางคนที่เอ่อไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของปัญหานะครับ แต่คาดหวังเลยว่าคนอื่นต้องพร้อมช่วยตลอด
แล้วบางทีก็มีคำพูดสวยหรูมาอ้างด้วยนะคะ แบบว่า ก็ฉันต้องใจดีกับตัวเองก่อน หรือฉันให้ความสำคัญกับตัวเองอะไรแบบนี้
ใช่เลย แล้วกลายเป็นว่าถ้าเราเผลอไปโกรธหรือไม่พอใจ เรากลับรู้สึกผิดซะเอง ทั้งที่จริง ๆ เราแค่แค่เหนื่อย
นั่นสิคะ พอเราเหนื่อยมากๆเข้า มันก็สงสัยไม่ได้นะคะว่า เอ๊ะทำไมบางคนถึงเป็นแบบนี้ มันมีอะไรอยู่เบื้องหลังพฤติกรรมพวกนี้ไหมคะ เท่าที่บทความเขาอธิบายไว้
คือบทความชี้ว่ามันค่อนข้างซับซ้อนนะครับ มันไม่ได้มีสาเหตุเดียวแบบตายตัว
อ๋อค่ะ
บางทีพฤติกรรมเหล่านี้อาจจะมาจากความรู้สึกไม่มั่นคงข้างในลึกๆก็ได้ หรือความต้องการการยอมรับมากๆ
อืม
หรืออาจจะเป็นเป็นรูปแบบพฤติกรรมที่เขาเรียนรู้มาโดยไม่รู้ตัวว่า ต้องเรียกร้องความสนใจมากๆ ถึงจะได้สิ่งที่ต้องการ
เข้าใจเลยค่ะ คือบางทีมันก็ไม่ใช่ว่าเขาตั้งใจจะร้าย หรือตั้งใจทำให้เรารู้สึกแย่เสมอไป
ใช่ครับ อาจจะไม่ใช่ความตั้งใจโดยตรง แต่มันเป็นนกลไกบางอย่างที่เขาใช้
แล้วพอเป็นแบบนี้ โดยเฉพาะถ้าเป็นคนที่เรารักหรือแคร์มากๆ เนี่ย การจะรับมือมันก็มันก็ยากนะคะ บทความพอจะมีแนวทางแนะนำไหมคะว่า เราจะจัดการยังไงดีโดยที่ไม่ต้องถึงขั้นแบบตัดขาดกันไปเลย
มีครับ แนวทางหลักๆ ที่บทความเขาเสนอเลยก็คือการสร้างขอบเขตที่ชัดเจน หรือ setting boundaries